น่าเกลียดมากไม่ได้ โอ๊ยเอาอะไรมาเนี่ยน่ากลัวกว่า dark web แบบเดียวกับที่คิวเทพูดอะ กราบสวัสดีทุกคนนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีค่ะ และนี่นะคะก็คือเรียกได้ว่าเป็นคลิปพิเศษนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามนะคะ Kyutae Oppa คุณก็จะรู้ว่าเรานั้นได้รางวัลชนะเลิศ ก็คือคิวเทนั้นเขาได้ขอให้ยูทูบเบอร์ทั่วฟ้าเมืองไทยจัดกล่องสุ่มไปให้เขาเปิดแล้วเขาก็จะเลือกอันที่เขาถูกใจที่สุดให้รางวัลมาแล้วเราก็แบบภูมิใจมากด้วยความที่เราก็คือถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าแม่กล่องสุ่มเราก็ได้รางวัลนี้มาเว้ยทุกคนเขาเรียกว่าไม่เสียเกียรตินะคะ
วันนี้นะครับทุกคนผมให้ยูทูบเบอร์ทั้งประเทศเนี่ยเตรียมกล่องสุ่มมาให้ผมนะครับผมและกล่องสุ่มคนไหนถูกใจผมที่สุดเอาไปเลย หนึ่งหมื่น บาท
อยากจะบอกว่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเอารางวัลเลยเว้ยแต่พอมันได้มามันก็สะใจอยู่นิดหนึ่งเหมือนกันอ่ะใครยังไม่ได้ดูก็คือหลังจบคลิปนี้ก็ค่อยกลับไปดูก็ได้นะคะคราวนี้เนี่ย Kyutae Oppa ปะปะปะของเรานะคะเขาก็เลยทำการจัดกล่องสุ่มมาให้เราเปิดบ้างนะคะเราก็เลยขอคิดซีรีส์นี้ขึ้นมาเลยเรียกว่าก๊อปเลยก็ได้เรียกว่าเป็นมิตรรักนักสุ่มเซเลบค่ะที่ต่อจากนี้ต่อไปเราจะให้เพื่อนเซเลบของเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะจัดกล่องสุ่มมาให้เราเปิดนั่นเองกล่องแรกประเดิมด้วยคุณคิวเทโอปป้าหลักฐานว่าเป็นของเขาจริงๆก็คือมีหน้าเขาอยู่ตรงนี้นะคะเอาไงดีเราเปิดเลยหรือยังกดไลค์ก่อนสักหนึ่งที subscribe ด้วยก็ดีวันอังคารนี้จะปล่อยเพลงใหม่ด้วยนะคะชื่อเพลงว่าถ้าบอกว่าไม่ไหวเธอจะกลับมาใหม่ขอให้ทุกคนลงในปฏิทินนะคะยี่สิบสามพฤศจิกายนเวลาเที่ยงตรงนะคะเราจะปล่อยเพลงใหม่นะคะเปิดกันเลยดีกว่า ตื่นเต้นนะเนี่ยเอาจริงๆไม่ใช่อะไรเว้ยคือที่เราตื่นเต้นอ่ะมันเป็นเพราะว่าคิวเทอ่ะเขาได้เปิดกล่องสุ่มจากทั่วฟ้าเมืองไทยถูกปะและไอ้ทั่วฟ้าเมืองไทยจากยูทูบเบอร์นั้นอ่ะคือมันมีทั้งของที่ดีและของที่แบบ
มันจะมีขี้แมวไหมอะ
กลัวมีขี้แมวมากพุ่งตรงเพราะว่าคิวเทเขาได้รับผ้าฉี่แมวไปแล้วฉี่คนมันยังได้มาแล้วนะ
ไม่ได้เปิดกล่องสุ่ม
มันน่าจะเป็นของแมวเยี่ยวแมวใช่ไหม
เพราะฉะนั้น <laughs> ก็เลยหลอนไงว่าเอ๊ะแล้วนางจะเล่นพี่เล่นอะไรกับเราหรือเปล่าหนึ่งสองสาม เฮ้ยดูไม่พี่เล่นได้อยู่ หุย <laughs> อันนี้คืออะไรก่อนคืออะไรอ่ะ Jelly Snow turn your water into realistic fluffy snow เป็นผงที่เอาไว้ใส่น้ำแล้วมันจะกลายเป็นหิมะว่ะทุกคนควรจะลองเลยปะล่ะเอาถ้วยใส่น้ำมาค่ะ
เดาหน่อยเดาหน่อยว่าน่าจะมาจากช่องไหน
อ๋อคือมันแบบว่าเอาของกล่องอื่นๆมาใส่เหรอเอ้าไม่รู้เลยโจ๊กเพิ่งบอกเมื่อกี้ว่านางอะรีไซเคิล
อ่า
<laughs> reuse เอาของจากกล่องสุ่มอื่นๆที่นางเปิดอะมาให้เรา
เดี๋ยวผมจะมาลองแบบว่าทำกล่องสุ่มให้พี่ส้มนะ เอาล่ะสิ่งที่เราจะใส่นะจริงๆอ่ะผมอยากจะใส่ของทุกคนลงไปในนี้แหละเพราะว่ามันเหมือนแบบว่ารวม character ทั้งหมดในช่องอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้าเป็นอย่างเงี้ยของเล่นเด็กถ้าให้เราเดาเราคิดถึงซอฟปอม ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แต่เราคิดถึงซอฟปอม เอาล่ะ ลองดูว่ามันจะอย่างไรนะคะ ขอถ้วยใส่น้ำค่ะ เอาล่ะ เขาบอกว่าให้เราอะใส่ผงนี้ลงไปในน้ำ แต่น้ำต้องใช้ตั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเลยนะเว้ย อันนี้ไม่ถึงแน่ๆ งั้นเราใส่ผงนิดเดียวละกัน อ่ะ สมมติว่าประมาณนี้แล้วก็ใช้มือคน มันจะกลายเป็นหิมะ เฮ้ย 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 มันกลายเป็นหิมะจริงๆ เฮ้ย มันแปลกมากเลยทุกคน เฮ้ย Amazing ได้หิมะจริงด้วยอ่ะ นี่มันคือสุดยอด invention สุดยอดสิ่งประดิษฐ์บ้าไปแล้ว แต่ว่ามันแค่เหมือนในแง่ของหน้าตาของมันนะ เพราะว่ามันไม่ใช่หิมะจริงๆ แล้วก็ในส่วนของเนื้อสัมผัสเนี่ยมันหยุ่นกว่า คือมันเป็นเยลลี่อะนะ มันก็จะมีความแบบเจลลี่เจลลี่หน่อย แล้วก็ความเย็นก็ไม่ใช่อยู่แล้ว มันก็ไม่ได้เป็นแบบหิมะแบบนั้น แต่ว่าเฮ้ย มันเอาไปแบบถ่าย เอ็ม วี ประหนึ่งว่าเราอยู่เมืองนอกได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เจ๋งมากเลยอ่ะ ชิ้นต่อไปของเราค่ะทุกคน มันก็คือพัดแบบไทยๆ ถ้าถามว่านี่มาจากช่องไหนโหเดาไม่ได้เหมือนกัน เดาไม่ถูก อันนี้เดาไม่ถูก มันมันกว้างไป ต่อไปอันนี้นับไหม ไม่นับมั้ง
อันนี้มาจากพี่บี้
กำลังจะพูดอยู่ว่าพี่บี เพราะว่าเป็นสีทอง ต่อไปมันคือเอาไว้ต่อยมวยเหรอใช่ปะพันมือต่อยมวย ใครเป็นนักมวยบ้างอะที่เป็นยูทูบเบอร์ สมรักคำสิง คำสิง Channel My Mate Nate เป็นไปได้ อาจจะ My Mate Nate นะคะ ต่อไปค่ะ อะไรอะไว้กลัว เครื่องปั่นไฟ มีที่เสียบ ยู เอส บี ว่ะ มันขึ้นนะเว้ย มันขึ้น แต่จังหวะที่เราหยุดปั่นอะมันก็หายไป มันคือเครื่องปั่นไฟค่ะทุกคน อ๋อ มันไม่ได้แบบเก็บเก็บสะสมแบตไว้ในนี้แล้วค่อยใช้อะมันคือการปั่นและการใช้คือพร้อมกันนะคะ เฮ้ย ตายแล้ว
อันนี้มันเป็นที่ปั่นไฟนะ เห็นปะแล้วมันชาร์จ ยู เอส บี ได้ คืออยากชาร์จโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย ก็ปั่นอย่างนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะ ก็ชาร์จได้อยู่
เจ๋งว่ะ แต่ดูใช้ไม่ได้จริงอะต่อไป อะไรอะ เนี่ยของจริงของปลอมของเลียนแบบหรืออะไรอะน่ากลัว ถ้าน่าเกลียดมากเลยอะเด็กห้ามดูนะคะ น่าเกลียดมาก ไม่ได้ ต่อไปมาหมวกเกาหลีไม่ใช่หม้อแบบเกาหลีนะคะหม้อทองเหลือง อันนี้คือมีความเป็นคิวเทมากๆ
เฮ้ยอันนี้ของดีว่ะ มาอยู่นี่ได้ไงอ่ะคือของดีมากเลยเนี่ยหม้อเกาหลีแท้เป็นแบบ copper โอ้ยก็แพงอยู่นะโอ้อันนี้ของรักผมเลยอันนี้ผมซื้อเองด้วยตังค์ผมนะทุกคนไม่ใช่ตังค์บริษัทหรือไปเบิกซื้ออะไรอย่างงี้ก็แปดร้อยบาทแล้วเนี่ยมันแพงอยู่อ่ะแต่ก็ แจกแล้วกันพี่ส้มน่าจะดีใจ
ต่อไปอะไรดีอ่ะ เออจะบอกว่ากล่องนี้เนี่ย คือพอคิวเทจัดมาให้เราอะแล้ววันที่คิวเทเอาอันนี้มาให้เราใช่ปะ Epic Time มาพอดี แล้วคือยังไง The Final Two อะคือส้มมารีกับ Epic Time Epic Time ก็เลยโวยวายแล้วก็เลยท้ากับคิวเทไว้ว่าใครจะชนะ เพราะเดี๋ยว Epic Time ก็จะจัดกล่องสุ่มมาให้เราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นรอดูรอติดตามได้นะคะอีอย่างนี้มีสายมาให้ด้วยปะล่ะไหนๆก็ให้กล้องมาแล้ว โอ๊ย
อ่ะส่งกล้องวงจรไปด้วยนี่ช่างใช้ได้นะเนี่ยราคาแบบก็แพงนะเว้ยอันนี้กูให้พี่ส้มละกันเฮ้ยทำไมกูใจดีจังวะมันเหมือนกล่องสุ่มแบบดีๆอ่ะ
โอ๊ ย โอ๊ยอันนี้จากทัชชี่ถูกไหม อันนี้จำได้เพราะดูอยู่อันนี้มาจากทัชชี่
เฮ้ยทำไมกูใจดีจังวะเหมือนกล่องสุ่มแบบดีๆอ่ะ
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยคิวเทเราอะเอาของดีๆให้เธอนะเว้ยคิวเทและนี่คืออะไร What is this อะไรอะหนวดผึ้งเหรอ คืออะไรอะอันนี้ไม่เข้าใจเลยอะต่อไปต่อไปอันนี้คือ อะไรวะ อย่าบอกว่าเครื่องปั่นไฟอีกอันหนึ่งนะ อ้าวตัวต่อก็ไม่มีด้วยอ่ะเพราะอะไรไม่ครบนะคะมันต้องมีเหมือนแบบว่าตัวต่อที่ทำให้ตัวนี้มันหมุนได้ด้วยเว้ยเอาเป็นว่าก็คือเราได้เครื่องปั่นไฟมาหนึ่งอันที่ที่อุปกรณ์ไม่ครบอยากลองใช้น่าจะใช้ได้อยู่นะคะต่อไป หลอดไฟตั้งโต๊ะแหละต้องตั้งโต๊ะทำงานอย่างเงี้ยหรอหนีบโต๊ะไว้เพราะมันหนีบได้ต่อไปค่ะไม้กางเขนที่ปลายตรงเนี้ยไม่รู้ถูกเด็กแทะหรืออะไรบางอย่างแบนแต่เหมือนแบบเป็นฟันเด็กแบบหมันเคี้ยวแล้วกัดกัดกัดแล้วแบนๆอ่ะกระติบข้าวเหนียวนะคะ โคตรจะแรนดอมต่อไป นี่คือถุงตดถูกไหม
ชากินอึชากินขี้ไม่รู้มันจะเป็นยังไงซื้อที่ญี่ปุ่นนะอยากให้พี่ส้มรีวิว
อันนี้ขออนุญาตไม่ทดลองใช้ต่อไปเฮ้ยอันนี้จำได้นี่จากพี่บี้ นี่จากพี่บี้ต่อไป Color Spray Give Hair Glittering Shine Effect สีดำเป็นเอ่อสเปรย์ฉีดผมที่ฉีดแล้วทำให้เรานั้นมีผมเป็นสีดำค่ะไม่ฉีดเนาะเพิ่งสระผมซึ่งแบบเหมือนรู้ว่าแบบอ๋อไปย้อมผมบลอนด์มาก็เหมือนรู้เนาะก็เลยเอาวันนี้มาให้นะคะต่อไปก็คือลูกบอลเอาเราไม่เก็บไว้ให้น้องพิมพ์หรอคิวเทอันนี้ที่น้องเบสไงที่น้องเบสคำสิงเขาใส่ให้คิวเทอันนี้เราได้ดูนะคะ
โอ้ไหนดูซิอะไรที่มันไม่ใช่สเปคกูอันนี้มันแอบชมพูไปว่ะเฮ้ยก็น่ารักอยู่นะเอาวันนี้ละกันคลาสสิกคลาสสิกสีแดง
แล้วก็อุ๊ยอันนี้รู้ว่ามาจากใครรู้เลยยังไม่ต้องดูก็รู้ อีเอกอันนี้จากอีเอกแล้วประเด็นขอโทษนะติดทุกอย่างรองเท้าบูทของเอกก็คือแบบติดของสุ่มทุกอย่างขึ้นมาแล้วคือทำไมฉันต้องได้กางเกงในอีกแล้วไม่เข้าใจทำไมต้องได้อะไรแบบนี้ ยูทูบเบอร์เขาฮิตกันให้กางเกงในกันเหรอคะอันนี้ขอถามนิดนึงนี่เป็นความรู้ไม่รู้เหมือนกันมันให้เงินมา เป็นฟ่อนเลยนะเนี่ย อันนี้ก็คือห้ามนำไปใช้จ่ายจริงนะคะ เพราะว่ามันจะผิดกฎหมายนะ เกลียดมากก็คือมีธนาคารด้วยนะ มีแบบว่า ไอตัวแบบห่อเงินแสน และมันให้ของคืนด้วย ไม่เก็บไว้ล้างจานเหรอจ๊ะ อันนี้คือวอลเปเปอร์นะคะแฮร์รี่พอตเตอร์ของเรานะคะ ที่จริงๆก็คือตั้งใจจะทิ้งก็เลยเอาใส่กล่องให้มันนั่นแหละ ต่อไป โอ๊ย เอาอะไรมาเนี่ย อันนี้แหละขี้แมวฉี่แมวของทัชชี่ละมั้งอันเนี้ย
ขี้เดบัส
ก้อนใหญ่สุดด้วยทุกคน
อี นี่นี่ปิดปิดถุงให้ดีเลย นี่แพ็คอย่างดี
ผมว่าฉี่มันแรงไปอันนี้ก็โอเคแล้วพี่ส้มจะด่ากูปะวะ
คิวเท เอียงอะชะนีอะไรคือชะนีอะ แกฉันว่ามันน่ากลัวกว่า dark web แบบเดียวกับที่คิวเทพูดอะรวมกล่องสุ่ม youtuber คือคือ dark web ถุงมือ อันนี้น่าจะ Epic Time เหมือนกันมั้งมีลวดลายเดาว่าคงพยายามจะเป็นลวดลายแบบของแบรนด์เนมอะไรบางอย่างนะ อ๋อ รู้แล้วชานีคืออะไรชาแนลชานีคือชาแนลนะคะ ต่อไป นี่อะไรวะ ใช่คือตอนนี้สิ่งที่ฉันมองเห็นอะคือตรงนี้เว้ยที่มองเห็น แต่ว่าทุกคนมองว่าเรามองตรงนะเป็นแว่นไม่สบตาคน แว่นกลัวการสบตาไม่รู้จะเปิดต่อไปเพื่ออะไรอะตอนนี้ ถุงยางอนามัย โอ้ยบาเลนเซียนาจาก Epic Time นะแล้วก็ ทำไมทำไม แมลงสาบนะคะมีแมลงสาบมาให้ด้วยก็ขอบคุณที่ไม่ใช่ของแท้เนาะขอบคุณที่มันเป็นเพียงแค่น้องน้อยนะคะอุ้ยอันนี้หมวกพี่โจ๊กไปแกล้งแปะไว้ตรงผนังแบบตอนเดินออกมา หลอดไฟนะคะแล้วก็เป็นสเปรย์ฉีดให้เย็นสเปรย์ฉีดให้เย็นที่คิดว่าน่าจะถูกใช้แล้วด้วยนะคะแล้วก็ต่อไปมีอันนี้ที่คืออะไรก็ไม่รู้ยังไม่เข้าใจจนถึงตอนนี้สุดท้าย จองจูอีกอันหนึ่งหมดแล้วเรียบร้อยค่ะนี่คือมิตรรักนักสุ่มเซเลบ อี พี หนึ่งของเราที่จัดโดย Kyutae Oppa นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูในเทปต่อๆไปกันดีกว่าว่าถ้า Epic Time จัดกล่องสุ่มมาให้เราบ้างมันจะเป็นเยี่ยงไรนะคะรอลุ้นกันดูแล้วก็ใดๆก็ตามอย่าลืมไปกด subscribe นะคะช่องของ Kyutae Oppa ด้วยนะคะถึงแม้ว่าของเขาก็คือคนยอด sub เขาพุ่งทะลุจักรวาลไปไกลเกินเรามากเลยเพราะฉะนั้นกด subscribe เขาแล้ว subscribe น้องส้มมารีด้วยนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe คราวหน้าอยากเห็นกล่องสุ่มจากใครอ่ะอันนี้ไม่จำกัดเลยนะว่าจะต้องเป็น youtuber เท่านั้นคือดาราก็ได้นักร้องก็ได้ใครก็ได้เซเลบคนไหนก็ได้ลองเขียนมาถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะแบบเชื่อมโยงไปจนถึงเขาได้เราจะพยายามบังคับให้เขาเนี่ยส่งกล่องสุ่มมาให้เรานะคะจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขอย่าลืมนะคะยี่สิบสามพฤศจิกายนถ้าบอกว่าไม่ไหวเธอจะกลับมาไหมเพลงใหม่จากส้มมารีจะปล่อยนะคะในช่องของ Spicy List นะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ห้าสิบล้านห้าสิบล้านห้าสิบล้านวิว